คำถามที่ว่าหน้าตัดเหล็ก H-Beam I-Beam และก็หน้าตัดเหล็ก Wide Flange นะครับ แตกต่างกันอย่างไร เริ่มด้วยคู่แรกก่อนละกันนะครับ คือหน้าตัดตัว H-Beam กับ Wide Flange นะครับ ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยหน้าตัดเหมือนกันทุกประการนะครับ ก็คือเป็นเหล็กที่มีปีกบนและปีกล่างหนาคงที่ต่อเนื่องเท่ากันทั้งแผ่นสิ่งที่แตกต่างมีอยู่สองประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นแรกก็คือตัวมาตรฐานที่รองรับนะครับ เหล็ก H-Beam จะเป็นเหล็กตามมาตรฐานของมอกของประเทศไทย ส่วนเหล็ก Wide Flange เนี่ยจะเป็นเหล็กตามมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็จะตามมาด้วยข้อแตกต่างอย่างที่สองก็คือในเรื่องของขนาดนะครับ บ้านเราหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรก็คือตัว H-Beam นะครับ ส่วนเหล็ก Wide Flange เนี่ยหน้าตัดจะเป็นหน่วยของนิ้วนะครับ ขนาดก็จะไม่ได้เท่ากันพอดีเป๊ะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ลักษณะการนำไปใช้งานก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเอาไปทำเป็นเสาเป็นคานของโครงสร้างอาคาร ส่วนเหล็ก I-Beam ที่แตกต่างกันจะนำไปใช้เป็นรางเครนนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหน้าตัดที่เอาไปใช้ในรางเครนของประเทศสหรัฐก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเรียกว่าหน้าตัดตัว S shape จะเหมาะกับการเอาไปทำรางเครนนะครับ วันนี้ทุกท่านก็จะทราบความแตกต่างระหว่าง H-Beam I-Beam ไว้พบกับคลิปต่อไปโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ